SPORTNEWS654 ฟันธงนะวิเคราะห์ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันคู่ระหว่างโบรุสเซีย มึนเช่นกลัดบัคพบกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะคู่นี้คิกออฟกันในเวลาตีหนึ่งสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยนะเรทราคามาได้เลเวอร์คูเซ่นเป็นต่อที่หนึ่งลูกครับฟันธงลงสกอร์นะว่าเชียร์บอลได้จะด้วยผลประกาศใดไปฟังทัศนะกันโบรุสเซีย มึนเช่นกลัดบัคประเดิมเดฟเบโพคาบุกชนะอาซาบิเก้เอานะครับสามประตูต่อหนึ่งทีมไม่มีการเสริมทัพในตลาดนักเตะมากมายนักนะทำให้ขุมกำลังหลักๆเนี่ยยังคงเป็นชุดเดิมจากซีซั่นที่ผ่านมานะครับคาดว่าทัพสิงห์หนุ่มวางระบบ สี่ สี่ สอง นะมีโคอิตาคุระนะคุมเกมรับแดนกลางโดยเควินโซเกอร์นะยูเรนไวเกิลคอยสนับสนุนแผงรุกอย่างอลิซานเปวาและทีมไครเดียนส์ที่กองหน้าตัวใหม่ที่ย้ายมาจากไฮเดนไฮม์นะฝั่งเลเวอร์คูเซ่นนะแชมป์ไร้พ่ายจากซีซั่นก่อนเกมเดเบโพคานัดแรกเนี่ยต้องออกแรงเหนื่อยถึงดวลจุดโทษนะกว่าจะเอาชนะสตุ๊ตการ์ทผ่านเข้าสู่รอบต่อไปสำเร็จส่วนในตลาดนักเตะทีมเสียแค่ในรายของอดัมโรเซกนะที่ย้ายไปฮอฟเฟนไฮม์นะส่วนเสริมเข้ามาก็มีน่าสนใจทั้งมาแตงเตริเย่นะกองหน้าจากแรงส์และทางด้านอเล็กซ์กาเซียนะกองกลางคีโรนาโดยทั้งคู่จะได้ลุ้นสตาร์ทตัวจริงทันทีนะครับประสานงานกับเอ็ดมอนด์แทปโซบากรานิชากาโรเบิร์ตอันดริกนะเชอริมี่ฟิปบงและทางด้านวิกเตอร์โบลิเวสรวมไปถึงฟลอเรียนเวสในระบบ สาม สี่ สาม ด้วยศักยภาพคุณภาพในทีมเยือนดีกว่าอยู่แล้วนะแต่ด้วยความเป็นศึกดาร์บี้แมตช์นะแห่งน้ำไรนะครับเชื่อว่าสิงห์หนุ่มเนี่ยคงไม่ยอมง่ายๆนะงานนี้ดูแล้วเจ้าบ้านได้เปรียบในเรื่องของเสียงเชียร์เล็กน้อยนะบวกกับเป็นเกมแรกของฤดูกาลน่าจะมีลูกฮึดเป็นพิเศษนะครับงานนี้ดูแล้วมันกาจบที่ผลเสมอเหมือนกันครับฟันธงสกอร์นะว่าคู่นี้โบรุสเซีย มึนเช่นกลัดบัคนาดีพอที่จะยันเจ้าทั้งงานไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับสองประตูต่อสองรับทีเด็ดเพิ่มสมัครสมาชิกกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ